สวัสดีครับทุกท่าน พบกันค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ ไม่ ไม่รู้ว่าทานข้าวทานน้ำกันหรือยังนะครับ นี่ก็เอาสมเด็จวัดระฆังเช่นเดิมนะครับ มาให้ชมกันนะครับ หลังจากดูฟุตบอลเมื่อกี้นะครับแมนยูนะครับ <laughs> ไม่ชนะนะครับ ไม่ชนะ ก็เลยมาดูพระดีกว่านะครับ องค์นี้ก็เป็นพระค่อนข้างที่จะ มีสภาพยังไงอ่ะ เป็นพระที่มีสภาพ ดูง่ายนะ ดูง่าย แต่ว่าไม่ถึงกับสวยคมเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรอย่างนั้นนะครับ เห็น เห็นเซียนเขาชอบเอาพระสึกๆ เบอร์เบอร์ตื้นๆ หรือว่า พระแบบสภาพมองยากๆมาดูแล้วเป็นพระแท้ ผมก็เลยเอามาลองมาดูบ้างนะ เผื่อจะเป็นพระแท้ <laughs> ใช่ไหม <laughs> นะ พระสวยๆเอามามาให้ชมเดี๋ยวมันจะไม่แท้ไงครับ เออ ก็ผมก็เลยว่า เอามามาลองดูซิมันเป็นแบบไหน มันจะแท้กับเขาหรือเปล่านะฮะ หยอกๆนะครับ หยอกๆพูดกันเล่นๆขำๆนะครับ อย่าถือสาจริงจังนะครับ พระจะแท้ก็อยู่ที่พระนะครับ พระจะแท้อยู่ที่พระ พระจะแท้หรือไม่แท้ก็อยู่ที่คนอีกนะฮะ อยู่ที่คน ด้วยเหมือนกันนะครับ คนมองแท้ ด้วยข้อมูลต่างๆที่รวบรวมสะสมไว้ศึกษามาประมาณไหน ถ้าเขาดูรู้ก็อาจจะแท้ ถ้า ศึกษาไม่ถึงหรือว่าศึกษาเกิน เขาก็จะดูรู้ว่าอาจจะไม่แท้อย่างเงี้ยนะครับ มัน มันก็อยู่ที่ทั้งพระทั้งคนด้วยเนาะ องค์นี้เป็น เป็นพระเนื้อแกร่งนะครับ เนื้อแกร่งมาก เนื้อแข็งมาก แข็งนะครับ เป็นเนื้อปูน เนื้อปูนแบบแข็ง แต่ว่ามีมวลสารครบชัดเจนนะครับ จะ เนื้อท่านจะออกเป็นสียังไงอะ สีเหมือนกระดูกอะ จะขาวขาวเหลืองๆนะครับ จะไม่ขาวจั๊วะ แล้วก็จะไม่เหลืองจั๊วะ ไม่เหลืองจั๊วะ ไม่เหลืองนะฮะ จะไม่ขาวจั๊วะ ไม่เหลืองนะครับ ไฟ ให้ชัดเจนประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะขยายให้ท่านชม แบบนี้เขาเรียกว่าแตกนาแรงบ้าง แตกริ้วระแหงบ้างนะครับ แล้วแต่ แต่ลักษณะแบบนี้จะเป็นเหมือนลักษณะหนอนด้นก็ได้นะครับ แล้วแต่ใครจะบอกจะมองนะครับ ก็คือเป็นการปริ ปริแยกของเนื้อนะ แต่ไม่ทั่วองค์พระ บริเวณอื่นก็จะเป็นการเหี่ยวหดนะฮะ อย่างเงี้ย เหี่ยวหดย่น ตรงนี้ก็จะปริบ้างนะครับ ปริบ้าง เนี่ย ปริแตก แตกรวดร้าวอย่างเงี้ยนะ <laughs> แต่ถือว่าเป็นผ้าที่สมบูรณ์นะฮะเป็นผ้าที่สมบูรณ์ ไม่หักไม่ซ่อมไม่บินนะครับเพียงแค่ว่าร่องรอยด้านหน้าท่านก็จะเป็นธรรมชาติของท่านเองนะครับ นี่ขอบข้างนะครับ เหี่ยวย่นปริแยกมีให้เห็นนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพวก มวลสารที่เป็นก้อนแข็งๆใหญ่ๆก็จะหลุดออกไปหลุดออกไปล่อนออกไปนะครับ ก็จะทิ้งแค่หลุมไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะขยายเนื้อให้ชมนะฮะ การตัดครับจะทิ้งร่องรอยของรอยเฉียงไว้นะครับเนี่ย นี่คือธรรมชาติธรรมชาติของ พระเก่านะครับที่ผมคิดว่า <coughs> น่าศึกษาเรียนรู้นะฮะน่าศึกษาเรียนรู้ส่วน ส่วนมันจะเป็น พระ ที่หลายคนมองดีหรือไม่ดีมันมันพูดยากเนาะมันพูดยากเนี่ยเอามาให้ชมนะครับ เนี่ยมวลสารนะครับ เม็ดส้มนะฮะเม็ดส้มเห็นไหม ส้มๆใสๆแดงๆอย่างเงี้ยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นหินขาวหินขุ่นตรงนี้เป็นโพรงเลยนะตรงนี้คิดว่าใหญ่ๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวชี้ให้ดูแป๊บนึง เนี่ย ผมคิดว่าเนี่ยมันเหมือนมันเหมือน วัชพืชอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นว่านหรือเป็นอะไรก็ได้นะตรงนี้ผมผมไม่แน่ใจ แต่ว่ามันมันเหี่ยวมันเหมือนมันย่อยสลายแต่มันย่อยสลายไปไม่หมดอะครับ นะฮะมันโดนปูนผสมไปด้วยนะมันก็เลย เหี่ยวหดลงไปอยู่ตรงนั้นนะครับเหี่ยวหดลงไปอยู่ตรงนั้น เห็นไหมครับ เหมือนมีใยๆอยู่นะครับ นี่คือธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะครับธรรมชาติทั้งนั้นเลยท่านจะเป็นของท่านเองนะครับ ถ้าคนทำมันจะอีกแบบหนึ่ง เนี่ยเม็ดแดงนะฮะเม็ดแดง เม็ดแดงๆไม่ถึงกับแดงหรอกเม็ดส้มๆแล้วกันนะครับเม็ดส้มๆ เขาก็ว่าเป็นเศษพระซุ้มกอเศษผ้ากำแพงนะฮะเศษอิฐหักดินกำแพงแตกอะไรอย่างเงี้ยเขามาบดๆนะครับ ตรงนี้มวลสารชัดเจนนะเนื้อท่านก็ แน่นแกร่งดีนะครับแน่นแกร่งดี ธรรมชาติของท่านเองนะครับมีการ ปริแยก หลายคนก็จะชอบเนื้อพระประมาณนี้นะมันดูง่ายนะครับดูง่ายคือ โซนเนื้อแกร่งใสเหมือนหินอ่อนนะครับ บางหลายท่านก็ชอบเนื้อนุ่มๆนุ่มๆตาเหมือนเหมือนพิมพ์เจดีย์ที่ผมทำไปคลิปก่อนก็จะดูออกโซนเนื้อนุ่มนะแต่ความจริงเนื้อท่านแข็งแห้งนะครับมันไม่ได้นุ่มเพียงแต่ว่ามันจะดูนุ่มตาสีสีต่างๆมันจะหลอกตาเราแค่นั้นเองนะครับแต่องค์นี้ท่านจะออกสีเหมือนสีกระดูกอะ ขาวขุ่นนะเป็นสีขาวๆขุ่น เหมือนสีก้อนหินนะครับ แข็งแห้งมากนะครับแต่มีความนุ่มตานุ่มตานะครับซึ้งตา ดูตรงพระเกศเห็นไหมฮะ เป็นหลุมโพรงลงไป วันนี้ทำไมไม่ค่อยชัดเนาะแปลกเหมือนกันบางวันก็ชัดบางวันก็ไม่ชัดเออเนี่ยอยู่ที่ผมตั้งมือด้วยแล้วมั้งเนาะมันก็เลยชัดกับไม่ชัด นะฮะ มวลสารครบมากนะครับองค์นี้พอเนื้อท่านเหี่ยวหดย่นแล้วก็ทำให้เราเห็นมวลสารได้ค่อนข้าง เยอะมากนะครับเยอะมาก การปริแยกของเนื้อผ้าพอตรงขอบนะครับท่านสังเกตดูนะครับถ้าของใหม่เนี่ยขอบจะคมนะขอบคมหมายถึงตรงไหน หมายถึงไอ้พวกที่ ที่ปริแยกออกจากกันเนี่ยฮะขอบนะมันแตกจากกันแล้ว ถ้าเป็นของใหม่เนี่ยมันจะมีความคมแต่ถ้าของเก่าเนี่ยมันจะหดม้วนตัว ลบคมไปในตัวเลยอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือก็หลักการดูอีกหลักหนึ่งนะครับอีกหลักหนึ่ง ไว้ไว้ดูพระเก่าๆนะครับพระที่ใช้มาอะไรเงี้ยนะครับ นะครับ ขอบตรงไหนที่มันมี หลุมมีอะไรขอบเขาจะถูกลบนะฮะด้วยธรรมชาตินะครับ เหลี่ยมมองๆนะครับเหมือนทางหนูยางคุณว่า <laughs> นะครับ ใส ทางเดินนะครับทางเดินนะครับ เนี่ยมวลสาร โอ้ยโอ้ยโอ้ยเวียนหัว นะครับแป๊บนึงนะครับ <laughs> หาจังหวะมือก่อน นี่เห็นไหมเป็นแดงๆเขาก็หด จมอยู่ในหลุมนะครับอยู่ในหลุมอันนี้คือเป็นผ้าที่ธรรมชาติแล้วก็ดูดูง่ายดูสบายตานะครับดูง่ายดูสบายตา ไม่ได้มีอะไรแอบแฝงเลยนะครับไม่มีอะไรแอบแฝงเลยคนเอามาให้ชมก็ตั้งใจจะเอามาให้ชมจริงๆนี่แหละครับไม่มีอะไรแอบแฝงนะครับ ส่วน นะ ไม่ได้กลัวด้วยนะครับว่าใครจะตีเกตีแท้นะครับอยู่ที่คนชอบนะครับผมรู้จักกับคน มากมายหลากหลายนะ แล้วก็คนที่เล่นพระนี่แหละนะครับบางท่านเขาก็ชอบไปอีกแบบหนึ่งยกตัวอย่างเนี่ยบางองค์เนี่ยผมเอามาให้อีกคนหนึ่งชม ไม่ชอบ แต่อีกคนหนึ่งกับวู้ชอบมากอะไรเงี้ยเห็นไหม มันมันสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ความชอบของคนหมดเลยนะที่ตัดสิน นะฮะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นแล้วครับ <laughs> นะอันนี้นะครับเนี่ยคือการหดแยกตัวนะครับทีนี้การหดการแยกตัวเนี่ย มันไม่ทิ้งร่องรอยของความคมของเนื้อพระที่ ที่ถูกปีแยกออกไปนะครับมันก็จะหด ลบคมลบเหลี่ยมของเขาไปในตัวด้วยธรรมชาติการเวลานะครับ เนี่ยขอบปีแยกนะครับมีมวลสารให้เราเห็น เดี๋ยวขอตั้งไฟอีกแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้เห็นชัดๆเนี่ยนะครับ ธรรมชาติมีให้เห็นนะครับมีให้เห็น คือคนเล่นพระเนี่ยรู้หมดแหละนะผมว่าทุกคนทุกท่านนะรู้หมด นะครับว่าในสมเด็จวัดระฆังมีอะไรบ้างนะ เนื้อเป็นแบบไหนเหมือนเราเรียนปหนึ่งเรียนปหนึ่งมาเนี่ยท่องตั้งแต่อนุบาลกอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายนี่แหละครับท่องกันมานะครับ ไม่มีคนเล่นสมเด็จคนไหนที่ไม่รู้หรอกครับว่า ในเนื้อวัดระฆังมันต้องมีเม็ดดำเม็ดแดงหินเทาขวด หินขาวอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนเขาให้ท่องมาอย่างเงี้ยเราก็ท่องท่องตามกันมาเนาะ <laughs> แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าหินพวกนี้ มันต้องเป็นลักษณะสันฐานยังไงมันอยู่มันมีแบบไหนเพราะเพราะเขาบอกไม่ได้เพราะว่าแต่ละองค์เนี่ยมันมี มีกายภาพไม่เหมือนกันนะครับมีกายภาพไม่เหมือนกันบางองค์ก็มีมากบางองค์ก็มีน้อยบางองค์ก็ไม่มีเลย นะครับมองไม่เห็นเลยก็มีอย่างเงี้ยนะครับมันมันอยู่ที่ อยู่ที่แต่ละองค์พระจริงๆนะครับแค่เรารู้ว่ามันต้องมีแค่นั้นเองนะครับ คนเล่นสมเด็จผมว่าทุกคนนะเก่งเก่งหมดอยู่แล้วนะครับเก่งหมดทุกคนเพียงแต่ว่า ท่านจะชอบแบบไหนแค่นั้นเองท่านเก่งของท่านอยู่แล้วนะครับท่านอาจจะชอบเนื้อนุ่มนะครับท่านก็เลยฝักใฝ่ไปทางเนื้อนุ่มท่านก็จะมองว่าเนื้อแข็งๆแห้งๆ ไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนชอบเนื้อแข็งๆแห้งๆเหมือนกระเบื้องใสก็จะตีเป็น ตีพระ พวกเนื้อนุ่มเนื้อผงเป็นพระไม่ค่อยดีค่อยถูกอย่างเงี้ยนะฮะมันผลสุดท้ายมันอยู่ที่ความชอบของท่านจริงๆเลยนะครับ จากการคุยสนทนาด้วยหลากหลายท่านบางคนก็ เห็นเนื้อผง ก็ไม่ชอบนะครับกลับไปชอบเนื้อแข็ง เนื้อออกกังใสอะไรประมาณนี้นะครับ ขอบท่านก็จะปิแยกนะ ความคมของพระองค์นี้มีให้เห็นสวยนะครับคือธรรมชาติหมดเลย ตรงขอบตรงมุมอะไรก็ถูกลบ ลบไป นะครับ นะฮะ คมความคมของ ของพระนะครับไม่ไม่มีคมเป็นเหลี่ยมนะแต่ก็ยังพอมีให้มีเป็นสันนูนที่ให้เราพอรู้อย่างเงี้ยนะครับ หัวไหล่ตรงนี้ก็ หดย่นไปแล้วนะครับกับกาลเวลานะครับ นะครับ นี่รอยปริจากการตัดแยกนะครับ นี่นะครับ ดูแบบนี้เราไม่เห็นนะ ถ้าเราอย่างเงี้ยเราดูมองไม่เห็นมวลสารเลยนะครับ เราต้องใช้กล้องนะครับ ใช้กล้อง สิบ เอ็กซ์ ส่องไป เราดูภาพเราก็จะดูแค่ ถ้าไม่นี่เราก็ดูได้แค่พิมพ์ทรงรูปลักษณ์สันฐาน แต่คมความคมความอะไรยังมีให้เห็นนะ ผมเอียงพระให้ท่านดูแบบเนี้ย ฐานเห็นไหมครับ จะมีความคมนูน ฐานสิงห์มีความคมนูน ฐานชั้นล่างก็ เป็นสันแท่นขึ้นมาเลยนะครับ ซอกแบบ ขนาดพระท่านแบบ มีสภาพแบบนี้นะ เหมือนสภาพถ้าเป็นนักรบก็สมบุกสมบันนะฮะ แต่ก็ยังทิ้งร่องรอยของ พระ องค์นี้ผมว่าแท้ <laughs> ผมว่าแท้ของผมนะ เออ ผมว่าแท้ของผมแหละ ผม ก็ยังทิ้งร่องรอยความสวยงามไว้อย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ หวังว่า จะถูกใจท่านบ้างนะครับ <laughs> ถูกใจท่านบ้างเนาะ เราเอามามีเยอะนะ พระสมเด็จวัดระฆังอ่ะ มีหลากหลาย เอามาให้ชมไปเรื่อยๆแล้วกัน อย่าเพิ่งเบื่อผมแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อผมแล้วกัน ผมก็นักสะสมเนาะ นักสะสมมันก็ไปเจอพระสวยๆดีๆที่ไหนมันอดไม่ได้หรอก ที่จะเช่ากลับมานะครับ พอเช่ากลับมา ร้อยวันพันปีผ่านการเวลามาหลายปีเป็นสิบปี ผมก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เลยเยอะนะครับ เยอะก็ค่อยๆทยอยออกมา มีมากมายหลายหน้านะครับพระ ผมถึงผมถึงบอกทุกท่านว่าผมผมเล่นแค่ชอบนะฮะ เล่นแค่ชอบ นะฮะ ถ้าไปเล่น ถ้าไปเล่นตามข้อมูลที่บอกว่ามีน้อยนั่นก็แสดงว่าพระผมเก๊หมดเลยนะครับ แต่ถ้าผมบอกว่าผมเล่นแค่ชอบ เล่นที่ดูแล้วเก่าดูแล้วสวย ผมก็เก็บไว้นะฮะ ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ดูเป็นพุทธศิลป์ดูเพื่อ มีพุทธานุสตินะครับ รำลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ ระหว่างเราดูพระเนี่ยจิตเราก็เป็นอานาปานสตินะครับ มีจิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ มันก็เป็นการฝึกสมาธิไปในตัวนะครับ วันไหนเราดูบ่อยๆฝึกบ่อยๆ นิ่งๆจริงๆรู้ถึงลมหายใจของตัวเองเลยนะครับ นี่คือการเจริญอานาปานสตินะครับ ซึ่งผมก็ทำของผมอยู่ประจำนะครับ ขับรถ หรือว่าทำงานเดินอะไรทำอะไรผมจะกำหนดรู้ลมหายใจของผมเองนะครับ ยิ่งใส่หน้ากากแมสนั้นยิ่งรู้ดีเลยนะครับ เนี่ยเหม็นปากนี่รู้ <laughs> ยิ่งใส่แมสนี่พยายามอย่าพูดเยอะนะครับ น้ำลายมันติดแมสแล้วเหม็นมากนะครับ มีอันเดียวทั้งวันเปลี่ยนไม่ได้ด้วย <laughs> นะ ครับก็เลยต้องสงบปากสงบคำนะครับแต่พอมาบ้านมาทำคลิปก็ผมก็พูดเยอะเลยนะครับปลดปล่อย โอเคครับผมวันนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้ทำงานก็ขอให้มีพลังกายพลังใจ ให้มี ความสุขนะครับในการทำงานนะครับผมสวัสดีครับ